ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบันแพง FC ช่อง Song ชาแนลครับ หลังจากหลวงปู่รับภัตตาหารแล้วนะครับเนาะก็ รับญาติโยมที่มากราบนะครับเนาะมาอาบน้ำมนต์นะครับต่อ อ้าวแจกปฏิทินนะครับ ได้ปฏิทินไปพร้อมนะครับเนาะญาติโยมมาอาบน้ำมนต์
พระอาบน้ำมนต์นะคะ ยืนเฉยไม่ดู อาบพักตรงโน้รู้อะไรก็ น้ำไงนะพี่ ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ฮะ
กำลังมาเรื่อยๆกำลังมาเรื่อยๆญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะนี่มาอาบน้ำมนต์กับหลวงปู่ แต่ว่าหลวงปู่ไม่ได้อาบให้ดอกหลวงปู่ให้พระลูกวัดเนาะ <laughs> อาบ หลวงปู่ทำน้ำมนต์เอาไว้นะครับเนาะหลวงปู่ทำน้ำมนต์ไว้แล้ว มาจากหลายที่นี่ก็เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเนาะ กำลังทยอยมาอีกหลายคันครับเอามาถวายน้ำมากราบหลวงปู่มาอาบน้ำมนต์ครับ ช่วงนี้ก็จะมีปฏิทินแจกนะครับสำหรับหลวงปู่นะครับเนาะมีปฏิทินให้ปฏิทินปี 2568 ได้คนละ1อัน1ใบนะครับเนาะ เอาไปเป็นสิริมงคลนะครับหลวงปู่ เป็นรูป เหมือนหลวงปู่เนาะ จัดสร้างโดยทีมลูกศิษย์ลูกหา นายก ท่านนายอำเภอนะครับ พ่อค้าประชาชนนะครับเนาะช่วยกัน บริจาค เงินนะครับสมทบในการ สร้างปฏิทินนะครับ2568เนาะ ไว้ให้หลวงปู่ไว้แจกลูกหลานญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบหลวงปู่นะครับเนาะ
แต่ไม่มี ปล่อยไปแล้ว
กำลังทยอยมานะครับเยอะแยะเลยหลายคัน
โอ้ยจะมันแน่น
มาเร็ว
ทะเบียนรถออกเท่าไหร่วะ
ครับเอายังทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับมา ครับหลวงปู่ อาบน้ำมนต์นะครับเอาถวาย น้ำถวายสังฆทาน ให้หลวงปู่ผูกได้มงคลให้
สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
ที่เสียงโชคก็มีนะครับมี <laughs> ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหานำลอตเตอรี่มาวาง ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเอาครับ <laughs> ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง กายะ กายะ ข้าแต่พระผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน พร้อมจตุปัจจัย ไทยทานทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย บิดามารดาเป็นต้น
หลวงปู่ก็นำกล่าวถวายสังฆทานเอาครับ โมทนาสาธุด้วยนะครับเด้อ หลวงปู่ ให้พรนะครับเนาะครับตรวจน้ำให้พร ตรวจน้ำรับพรจากหลวงปู่ อ้าวพรมน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เคาะหัวอ้าวครับ โชคดีโชคดีทุกท่าน ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Song ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงนะครับ สวัสดีครับ